พบกันแล้วครับระหว่างอองซานซูยีกับรัฐมนตรีแรงงานของรัฐบาลหลังเลือกตั้งองคยี ซึ่งก็เป็นข่าวคราวเพราะว่าเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยที่อองซานซูยีมีโอกาสได้พบกับคนสำคัญในรัฐบาลชุดนี้ พบกันตั้ง แปดสิบ นาทีครับคุยกันเรื่องอะไร องคยีก็ออกมาบอกครับว่าคุยกันเรื่อง นิติรัฐและเรื่องทำอย่างไรจึงจะมีความเข้าใจระหว่างอองซานซูยีกับรัฐบาลทหาร ซึ่งเขาก็อ้างว่าเลือกตั้งแล้วเป็นประชาธิปไตยแล้วที่น่าสนใจคือทำไมมีการพบปะกันในตอนนี้ล่ะ หนึ่งวันหลังจากที่ฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ย บอกว่ารัฐบาลพม่าควรที่จะหาทางที่จะมี dialogue คือมีการพูดจาเสวนากันกับฝ่ายค้านมิฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่เป็นประชาธิปไตยที่ อ้างได้ ต้องไม่ลืมนะครับว่าพม่าเนี่ยขอเป็นประธานอาเซียนในอีกสองปีข้างหน้า ซึ่งก็แปลว่า อาเซียนอีกเก้าประเทศเนี่ยจะต้องดูว่า พม่าเป็นได้ไหม ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น อาเซียนก็จะต้องส่งคณะกรรมการเข้าไปเพื่อจะตรวจสอบว่าบรรยากาศของพม่าทางการเมืองเนี่ยมีเสรีภาพพอไหมที่จะทำให้อาเซียนอื่นๆไม่รู้สึกลำบากใจที่จะให้พม่าเป็นประธานของอาเซียน ฉะนั้น รัฐบาลพม่าจึงจำเป็นต้องโอนอ่อนผ่อนตามในหลายเรื่องโดยเฉพาะกรณีกับอองซานซูจีนี่แหละก็เลยส่งรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยมาพบกับอองซานซูจี ความจริงสองท่านนี้ก็เคยพบกันหลายครั้งเหมือนกันก่อนหน้านี้โน่นนะสมัยขณะที่เธอยังอยู่ภายใต้ การคุมขังในบ้าน ก็เคยพบกันหลังจากนั้นก็พบกันครั้งสองครั้งแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่พบกันหลังจากมีการเลือกตั้งซึ่งเป็นการทดสอบว่ารัฐบาลของพม่านั้นเนี่ยมีความจริงใจแค่ไหนที่จะให้ความสำคัญกับบทบาทของพรรคฝ่ายค้านอย่างอองซานซูยี อองซานซูยีก็พยายามจะบอกครับว่า ตัวเธอนั้นเนี่ยพร้อมอยู่แล้วที่จะพูดจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความปรองดองในประเทศแต่ว่าบนหลักการของประชาธิปไตย รัฐบาลพม่าก็จึงเห็นว่าถ้าหากไม่พูดจากับอองซานซูยีนั้นก็จะดูเหมือนว่าจงใจที่จะกลั่นแกล้งไม่ให้เธอมีโอกาสได้พูดจากับรัฐบาลการพบปะกันครั้งนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ครับเพราะว่า หลังจากรัฐบาลพม่าออกมาเตือนเธอว่าอย่ามาก้าวก่ายเรื่องการเมืองเพราะว่าเธอประกาศว่าเธอจะออกไปเดินสายในต่างจังหวัดพบปะประชาชน รัฐบาลพม่าก็ออกมาเตือนเลยบอกระวังนะอย่างเงี้ยถือว่ามีบทบาททางการเมืองซึ่งอาจจะก่อความวุ่นวายความลำบากก็ได้ขอให้เธออย่ามีกิจกรรมเหล่านั้นเธอก็ไม่ฟังเสียงครับเธอก็ไปต่างจังหวัดแต่ว่าไม่ได้ไปพบปะประชาชนพาลูกชายไปไหว้พระ แล้วก็กลับมา ที่ร่างกุ้งก็พบกับรัฐมนตรีแรงงานคนนี้แหละครับฉะนั้นทั้งหมดนี้ยังประเมินไม่ได้ชัดเจนครับว่ารัฐบาลทหารพม่าที่บอกว่าเลือกตั้งแล้วเนี่ยจะยอมให้บทบาทของฝ่ายค้านโดยเฉพาะผู้นำประชาธิปไตยอย่างอองซานซูยีนั้นมีบทบาทที่คึกคักและมีบทบาทแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีให้สมกับเป็นสมาชิกอาเซียนเพราะตัวเองอยากเป็นประธานอาเซียนซึ่งไม่ง่ายและสหรัฐกับโลกตะวันตกก็ยังกดดันพม่าต่อไปครับ